สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนนะ มาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสำหรับHONGFEIสาระเรื่องพืชนะ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าเต็งรังนะครับ น่ากลัวมากเลย ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เข้าหกโมงแล้วนะ แต่วันนี้ผมจะพาพี่น้องมารู้จักกับพืชชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้เถาเป็นปรสิตนะ ที่เกาะตามต้นไม้ แต่เป็นสมุนไพรชั้นสูงสูงของภาคอีสานบ้านผมเลย หรือแม้กระทั่งเป็นสมุนไพรชั้นสูงอ่าอีกชนิดหนึ่งนะครับของอ่าแพทย์แผนไทยเลยนะครับ ก็ว่าได้เลย ต้นนี้พี่น้องหลายท่านรู้จักดีนะครับ แต่บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะ วันนี้ผมก็พาพี่น้องมา รู้จักกันเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนาะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องผมก็แนะนำก่อนนะครับ ช่องผมให้ความรู้เกี่ยวกับพืชนะ ทุกชนิดเลยในภาคอีสานนะครับ พี่น้องถ้าพี่น้องชอบก็ดูได้นะ ถ้าพี่น้องท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับ อันนี้ผมลงไว้ให้ลูกให้หลานเราได้ศึกษาได้ดูกันนะครับ ว่าพืชในประเทศไทยของเรามีกี่ชนิดกันแน่เลยนะครับ ผมจะลงไว้เรื่อยๆนะครับ ดูไม่ดูไม่เป็นไรนะ ผมจะลงไว้เพื่ออ่าเป็นความรู้ให้แก่เด็กรุ่นหลังเลยนะครับ ไปดูกันเลยว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ นี่เลยนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะต้นนี้นะเป็นไม้เถานะ เรียกว่าหัวใจทศกัณฐ์นะ หลายท่านรู้เลยนะว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ แต่บางท่านอาจจะมาดูนะ มาดูลักษณะอาใบลักษณะเถาของเขานะครับ ต้นหัวใจทศกัณฐ์นะ ผมย้ำก่อนนะจะเป็นนะตระกูลปรสิตนะ จะชอบอยู่ตามต้นไม้ต่างๆนะครับ ในป่าเต็งรัง หรือป่าสงวนนะในทุกภูมิภาคเลยนะครับ ต้นหัวใจทศกัณฐ์นี้นะครับ บางภูมิภาคจะหายากมากนะ แต่ในแถบภาคอีสานบ้านผมหาง่ายมากเลยนะครับ มาดูเนาะลักษณะใบของเขานะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนรูปหัวใจไม่มีผิดนะครับ นี่เลย นะ ทำไมถึงเรียกหัวใจทศกัณฐ์นะครับ ก็เหมือนหัวใจไม่มีผิดนะครับ แต่นะใบของเขานะจะหนามากนะครับ ไม่ใช่อ่าบางๆเหมือนที่เราเจอ ตามใบไม้ต่างๆนะ ไม่เหมือนใบไม้ต่างๆนะ ใบของเขาจะหนามากเลยนะครับ นี่เลยนะ นี่หัวใจทศกัณฐ์นะครับ ผมจะเด็ดมาให้ดูหนึ่งใบเลยนะ นี่เลยนะครับ ยางของหัวใจทศกัณฐ์นะครับ จะออกสีขาวๆอย่างนี้เลยพี่น้องนะ นี่เลยนะ นี่นะจะเป็นอ่าหนาๆอย่างนี้เลยนะครับคล้ายรูปหัวใจ นะ พี่น้องหลายท่านอาจจะรู้หมอยาสมุนไพรพื้นบ้านจะรู้ดีนะ ต้นหัวใจทศกัณฐ์เป็นยังไงนะครับ เพราะมันเป็น สมุนไพรหลักเลยนะสำหรับ หมอยาต่างๆเลยนะครับหรือแพทย์แผนไทยนี้หัวใจทศกัณฐ์นี้มีประโยชน์มากสำหรับแพทย์แผนไทยเลยนะครับมาดูนะลักษณะเถาของเขานะครับเถาของเขาจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับตามนะเป็นปรสิตเหมือนผมว่านะครับ จะอาศัยต้นไม้อื่นนะเพื่อนะนำน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงส่วนต่างๆหรือนำสารอาหารจากต้นไม้ ต้นอื่นๆที่เขาเกาะอยู่นะไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบเลี้ยงผลของเขาและเลี้ยงดอกของเขาได้นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าดอกของเขายังไงนะครับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับนี่เลยเนาะอันนี้ตอนนี้นะครับเวลา นะ สิบแปดนาฬิกามืดนิดนึงนะครับแต่ผมก็พยายามนะ ใช้กล้องดีนิดนึงนะครับมา ถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูนะเพราะว่าแสงมันเริ่มน้อยลงแล้วนะครับนี่เลยต้นนี้ยิ่งอยู่แปลกๆนะมาดูนะครับสรรพคุณทางยาของหัวใจทศกัณฐ์กันบ้างนะครับว่า หัวใจทศกัณฐ์นะจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับพี่น้อง นะนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยเนาะสรรพคุณทางยานะครับของหัวใจทศกัณฐ์เนาะ ใช้นะ ตำรายาพื้นบ้านในภาคอีสานบ้านผมนะครับนี่เนาะเอาตำรายาพื้นบ้านในภาคอีสานบ้านผมเสียก่อนนะครับ ใช้ต้นและใบต้มน้ำดื่มแก้โรคเบาหวานนะครับอันนี้สามารถรักษาโรคเบาหวานโดยเฉพาะเลยนะครับหัวใจทศกัณฐ์นี้ชาวบ้านในแถบภาคอีสานบ้านผมจะนิยมนะ นำนะครับต้นหัวใจทศกัณฐ์นี่แหละครับไปรักษาโรคเบาหวานนะครับโรคเบาหวานเรื้อรังคนเฒ่าคนแก่ที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ น้ำยางขาวนะใช้ทาแผลสดได้สำหรับใครที่เป็นแผลนะครับแผลสดกลัวนะครับอย่างนี้ผมก็เป็นแผลเหมือนเดิมนะครับนี่มือผมนะครับผมก็จะใช้ทาเช่นกันนะครับใช้ยางขาวของอ่า หัวใจทศกัณฐ์นี่แหละครับ ทาแผลสดนะเช่นแผลมีดบาดช่วยสมานแผลได้ดีเลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับหัวใจทศกัณฐ์จะช่วยสมานแผลได้ดีเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับส่วนนะใบสดตำผสมปูนที่กินกับน้ำหมากนั่นแหละครับใครที่รู้จักนะครับที่คนแก่ ปูนที่ทำกินหมากนั่นแหละครับ ให้ใช้ใบสดของต้น หัวใจทศกัณฐ์นี่แหละครับใบสดตรงนี้นะตำผสมกับปูน ที่กินหมากแล้วไปทาแผลที่เน่าเปื่อยของโคกระบือหรือสัตว์ต่างๆที่แผลเน่าเปื่อยนะอันนี้สามารถไปทาฆ่าเชื้อได้ดีเลยนะครับ ในตำรายาไทยนะครับจะใช้ใบนะภายนอกรักษาบาดแผล บวมรูมาตอยด์ข้ออักเสบช่วยสมานแผลและห้ามเลือดและใช้ภายในนะครับรักษาสมองอักเสบนะปอดบวมนะหรือรวมแม้กระทั่งนะโรคอัณฑะอักเสบเลยนะครับใครที่อัณฑะอักเสบอันนี้สามารถรักษาได้เลยนะครับ ส่วนในภาคเหนือนะใช้ใบสดอังไฟให้ร้อนนะนาบแก้อาการบวมตามข้อสำหรับใครที่เป็นโรคเกาต์นะโรคอะไรที่เกี่ยวกับบวมนะตามข้อนะครับอันนี้สามารถใช้ใบสดของเขาไปอังไฟเพื่อนาบให้ร้อนแล้วก็นำไปนาบตรงที่ ปวดบวมนะหรือไขข้ออักเสบบวมนะอันนี้จะช่วยได้เลยนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชที่วันนี้นะผมก็พาพี่น้องมานะตอนค่ำๆเลยผมเพิ่งเลิกงานมานะครับพาพี่น้องมาดูนะพืชยาสมุนไพรในอีสานบ้านเรานะครับก็เลยมาเจอพืช ต้นนี้นั่นแหละครับคือหัวใจทศกัณฐ์เลยนะครับพืชต้นนี้นะอาจจะหาง่ายใน แต่ภูมิภาคแต่บางภูมิภาคจะหายากมากนะครับสรรพคุณทางยาเขาเยอะมากเลยนะครับผมแนะนำเลยหัวใจทศกัณฐ์นี้ให้พี่น้องไปศึกษาข้อมูลดูให้มากๆนะครับก่อนที่จะ นำมาใช้เป็นยาจริงๆนะครับเพราะ จะได้ใช้ให้ถูกวิธีถูกหลักการเลยนะครับว่าจะใช้ยังไงให้เป็นยานะครับถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ